ตรงนี้นะไปต่อได้ นี่ไงตรงนี้ไงโอ้โหเหมาะกับการซุ่มยิงมากครับตรงนี้ ขาโดนไหมไม่โดน เราไม่โดนมันโอ้โหนี่ไงได้แล้วอัปเกรดแล้วปืน ได้เหรียญมาแล้วอ๋อ เร็วๆจะช้าอีกนานขนาดไหนก็จะยิงต่อ โดนไหมไม่โดนโดนแล้วทีดิเหี้ย เรียกคนเรียกเพอเรียกกำลังมาหรือไงกระสุนหมดอีก สู้ตรงนี้ก็ไม่ใช่ว่าดีนะ เปี้ยงป่ะไม่โดนเปี้ยง มันไม่โดนเลยวะเฮ้ย กูว่าโดนแล้วนะนี่นี้โดนเต็มๆไม่ต้องพูดอะไรเลยอันนี้ลงอะลงอะโอเคโอ้ยขาหัก ตรงนี้แหละ เยี่ยม ต่อเลยช็อตกันต่อเลย อย่าหยุดยั้งอย่าหยุดยั้งเอ้ย จะคาถึงไหน วิ่งวิ่งวิ่ง สเต็ปดี หัวแตกไหมไม่แตกไม่ค่อยโดนเลยต้อง3นัดแน่มาอย่างอีกศพเพื่อนกูอย่าบังสิครับโอ้โหระเบิดเยอะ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 ควางระเบิดไปแล้ว ควางต่อไประเบิดสติ๊กก็มีนะจ๊ะมีหลายชนิดเลย โดนไหมไม่เห็น ฮัลโหลเอ้ย หลบทันโอ้โหเพื่อนกูตายเฮี้ยมากตายได้เฮี้ยจริงๆถ้าโอ้ ขออยู่ด้วยขออยู่ด้วยไม่เอาไม่อยากจะตาย โอเค Disable Communication Radio ยังมีวิทยุอีกที่หนึ่ง ฮัลโหล อยู่นี่ ถึงขั้นกระดอบของ นี่ไงอุ้ยยังทันอยู่โอ้ยพังแล้วพังแล้วโอ้ยยังมีหลายที่ โอ้โหนี่มีกี่อันวะเนี่ยเยอะเลยเยอะเลยเยอะเลย พังเอาให้หมดเอาให้หมดเลยเรียบร้อยตอนนี้ mission น่าจะมีอีก Assemble with Fight Army อ๋อให้ไปรวมพลกันโอเคได้ ตรงนี้แหละรวมกันตรงนี้เลยมาถึงจุดแล้ว รวมก็รวมมา โอ้ยระเบิดมีการระเบิดอ๋อนี่มันระเบิดปากถ้ำกันหรือเปล่า น่าจะใช่ แต่ว่ายังไม่จบ เพื่อนเราไปคน โอ้นี่พวกไหนวะเนี่ย คนละพวกกับเมื่อกี้นี้แน่ๆดูจากชุด บอกแล้วเราไม่ตามเรื่องเล่นเอามันโอ้โหโดนโจมตีหนักมาก เมื่อกี้กูโดนหนักพอนะ นี่หนักกว่าเก่าอีก โอเคโดนแล้ว ได้ทำไงต่อโอ้โหเพียบเลย เดี๋ยวก่อนต้องหานี่ก่อน defeat enemy ambush อ๋อทำลายกำจัดทหารพวกนี้ ไม่ใช่ปัญหา โอ้โห อัปเกรด slow แป๊บ modify choke award improve accuracy ดีมาก หัวไป หัวไปตัวก็ไปโดยดีมาก ต้องอย่างนั้นสิ ตรงไหนวะ เอ้ยสปริงฟิลต้องสปริงฟิลแล้วอย่างงี้ไกลๆขนาดนั้น ฮัลโหล เอ็นเยอะไปอีกกูเอ้ยตรงไหนโอ้โหนี่ไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยยังโดนโอ้ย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  โชคดี ยัง เดี๋ยวก็มือไม่นิ่งมือไม่นิ่งมือไม่นิ่งเลย อุ้ยยังโดน ยังแม่นอยู่โอเคลงก็ลงมาใช้ shotgun ต่อ ให้ทำอะไรต่อ Assemble with Coral Chris ให้ไปรวมตัวกับ ใครวะ อ๋อให้ไปรวมตัว กับคนคนหนึ่งชื่อคริส น่าจะใช่ป่ะทหารเริ่มน้อยลงแล้ว เริ่มเดินทางสะดวกขึ้นตรงนี้แหละ ยังมีประตูอีก เอาระเบิดไปเอาระเบิดไป เป็นเหล็กขนาดนี้ต้องใช้2ลูกฮะลูกเดียวไม่พอ ติดตั้งกันบ้าง เอ้ยออกมา
I guarantee you, it'll be a blast.
ไป บึมเราก็ไปใช่ไหม แหม มีปัดฝุ่นด้วยปัดแค่นั้นฝุ่นไม่ออกครับพี่ เอ้ยพี่อย่าข้ามศพคนด้วย คนล้มไม่อยากข้ามพี่ไม่ได้ยินสุภาษิตไทยหรอพี่ อุ้ยยังมีคนอุ้ยอุ้ยจะตายเอาเดี๋ยว 4-5 รอบแล้ววันนี้ต้องค่อยๆขายเข้าไปอุ้ยโดนแล้วมึง ดอกแรกไปเลยนี่ไงหัวเยอะด้วยเยอะด้วยข้างในนี้เยอะด้วย รู้สึกว่าที่อ่านภารกิจเมื่อกี้เขาบอกว่าให้ไปทำลายพวกป้อมปืนในวัดเนี่ย ถือว่าเป็นบ่อนตัวทำลายเครื่องบินฝั่งเรามาก มันไม่ได้เอ้ยอะไรวะเสียงอะไรนึกว่าระเบิด เสียวมากเลยระเบิดเนี่ยระแวงหมดแล้วเนี่ยคว้ากันจังเลย part นี้ อันนี้ไงนี่ไงยังไม่แม่นพอ กลมทันอีกมึงดวงดีไปไหน กูนี่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเลย จะบูมากก็ไม่ได้ตอนนี้เริ่มใจเย็นขึ้นมานิดหน่อยแล้ว นี่หัวแตก ข้างในเยอะด้วย ระเบิดแล้วก็มีเอาคว้างไป เดลิเวอรี่ให้ถึงฐานเลยอะ โดนไหม ไม่รู้แต่ถ้าทางจะโดนเยอะอยู่เหมือนกันดูจาก เข็มทิศแล้ว ออกมาโผล่หัวมานี่ไงมาโอ้โหกลิ้งมาถึงเอ้ยกลิ้งมาถึงไหนวะเนี่ย ถึงนี่เหรอโอ้โหถึงตรงนี้เลยโอ้โห ยังมีอีก หัว นี่อีก แขน โดนตรงแขนทหารเริ่มน้อยลงละเอาช็อตกันมาได้แล้ว อ่ะโอ้โหยังเยอะอยู่โอ้โหโอ้ย โอ้โห โอ้ย บางทีก็ต้องเงียบๆเพื่อเรียกสมาธิในการเล็ง ก็ต้องขอโทษด้วย ข้างในยังคงเยอะเหมือนเดิมเลยตายเท่าไหร่ตาย3เลยโอ้โหดอกเดียว นี่ก็ หลังหักไปเหมือนกันนี่ตรงนี้ไม่2เดินไปไม่รู้เลยว่าอยู่นี่โอ้โหระเบิดขอบคุณเพื่อนมากที่คอยยิงกำลังเลยกำลังจะง้างตีกูเลยใช่ไหมล่ะไอ้เลือด โอเคโอ้โหเอ้ยนี่มีป้อมปืน โอ้โหของโปรดมึงเล่นกูได้ไหมได้ตรงไหนอีกนี่อีก ไม่เหลือ โดยขนาดนี้ก็ไปรัวมากด้วย ตรงไหนอีกวะข้างบนมีอีกเปล่า ฟัง ไงยัง แต่ยิงอีกกูเล็งขนาดนี้ยังจะยิงอีก โดนไม่โดนไม่ โดนใครวะนั่นน่ะ น่าจะมาจากแถวนี้ โอ้โหหรือไปใช้ช็อตกันกูนึกว่าใช้ปืนกลบ้าโอเคออกมา กระสุนเอาไหมหมด ยิงไม่หยุดยั้ง ไปขึ้นได้ต่อแล้ว ตรงนี้มีอีก2ข้างบนอันแน่ ออกมา โดนไหมไม่โดนเอ้ยโดนแล้วโอเคดี กูเนี่ยกูยืนเลยกูยืนท้าเลยท้ากระสุนเลยอ่ะ โอ้โหเข้าไปแทงอย่างรวดเร็วพี่นี่จบที่ไหนมาเนี่ยแทงได้เก่งจริงๆ Destroy the AA กันนั่นไงตามที่อ่านไว้จริงๆโดนไหมไม่โดนเลยไอเฟสเฟ่เอเค ไม่โดนจริงๆอ่ะเนี่ย โอ้โดนนาทีเก๊กตั้งนานโตโอ้ยป้อมปืน จะไปยืนรับกระสุนทำไมซี เราหมอบไปเปล่าเอ้ยไม่ได้หมอบไม่เปล่ายืนอยู่ ทำไมดูเตี้ยๆเอาแล้วก็กำแพงมันสูง จ้าเอ๋เปี้ยง <laughs> หลับ โอ้หน่อมแนมเหลือเกิน ตรงไหนอีกตรงไหนอีก อีกใครอยู่ไหมอุ้ยอุ้ยฟังแล้วว่า ไอ้ฝั่งเราโอเคเกือบแล้วเกือบลั่นแล้วเมื่อกี้ อีกนิดเดียวทนอีกนิดนึงจะจบแล้ว ถ้าทางจะจบแล้ว อึ๊บ บึ้ม พังไปซะ มีอีกไหมยังมีอีกฝั่งเราปะเนี่ยเอ้ยคนละฝั่งนี่หว่า เห็นเสื้อก็รู้ มันยิงยากยิงเย็นจริงต้อง reload กระสุนอีก ทำไมไม่ reload ให้อัตโนมัติเลยล่ะครับ คนเล่นจะได้สบายใจ ดักแทงข้างหลังเอาคืนที่มึงทำกับกูหลายๆครั้งนี่ไงเดียง จ้าเอ๋เอื้อ เอื้อเอื้อ กุมท้อง โอ้โหลั่นลั่นลั่นโอ้โหไอ้นี่เล่นรัว ไม่เอาดิไม่ทำอย่างนั้นก็ดิ reload สักแป๊บหนึ่ง โอเคไม่น่าจะมีใครอยู่แล้วเอาแหละตรงนี้นะมึง ทำอย่างไรดีเออนี่ไงออกมาก่อนออกมาก่อน บึ้มโอเคบึ้มสัญญาณไปแล้ว ค่อยทำอะไรอีกนะเดี๋ยวก่อนดูก่อน destroy AA กันโอเค AA กันมันน่าจะมีตัววางอยู่ AA กัน นี่ไง AA กันก็อยู่นี่หรือว่าต้องวิ่งเข้าไปอีก ต้องวิ่งเข้าไปอีกดิตรงนี้โอ้โหอยู่ตรงนี้มีอีก ไอ้นี่ถือว่าทำลายไปนี่หว่า นั่นไงไกลๆโดถือว่าเก่งมาก เอ้ยอะไรเสียงอะไร เราแหวงเหลือเกินกูนึกว่าใครวางระเบิดมาอีก ได้ยินเสียงนี่หน่อยๆนี่ก็กลัวคิดว่าเป็นระเบิดไปแล้ว โอ้โหหนักหน่วงโอ้โห hardcore หนักหน่วงจริงๆเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงเดี๋ยวก่อนมึงเจอกูเดี๋ยวก่อน ว้าเข้ามาตรงนี้ก่อน ตัวคนเดียวด้วยมึง ต้องอ้อมต้องอ้อมอุ้ยอุ้ยอ้อมยังเห็น shotgun เลย shotgun เลยอย่างงี้ใกล้แล้วโอ้โหเยอะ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 ระเบิดแล้วก็มีนี่หว่าโอ้ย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 เอาไปไฟเอ้ย ไม่ไหวแล้วมึงเหลือแต่ระเบิด stick ของโปรดกูแล้วนี่เลยต้องอย่างนี้วาบ เข้าหลังรถกำบาล มันจะไปโดนใคร เอาไป ควางมีเท่าไหร่จะอัดให้หมดเลยมาโอ้โหระเบิดโดนอะไรวะโดนไฟมันอีกอุ้ยระเบิดเฮ้ยเฮ้ยออกจากรัศมีมันก่อน โดนไหมเอ้ยถือว่าได้ผลอยู่เว้ยคว้างมั่วๆแต่ได้ผลนี่โอ้โหข้างหลัง ข้างหลังเข้าข้างหลังมันโดนไหมโดนโอ้โหแดงแดงถือเอ้ย อุ้ยวิ่งเลยโดนหลังกูมึงหลังหักไหมเนี่ยใครสันหลังหักแล้วมั้งเนี่ยโอ้ยยังโดนอีก เดี๋ยวตายเอา โอเค regen ได้แค่รอเดียวก็เอาโอ้ยฝั่งเราไปไหนฝั่งเราโอเค รอแล้วรอแล้ว โดนไหมโดนแล้วโอเคเหลืออีก2ตัว มันรู้ได้ไงว่ากูมาตรงนี้ มันต้องมีเซนส์อะไรบางอย่างแน่ๆเลยพวกนี้ ตรงนี้นะมึงโอเคเลือดโอ้โหเพียบเลยมีหน้าทำไมถึงตายยากตายเย็นมีเลือด ตุนอยู่ R E วาง พอกันทีปิ้งปองไปแล้ววิ่งแล้ว เดี๋ยวตัวลูกหลง ดูผลงาน ระเบิดยังสวยงามเสมอจบแล้วที ทีนี้เครื่องบินฝั่งเราก็ได้บินผ่านเมืองนี้ไปอย่างสบายใจ ต่อด้วยเคลียร์ด้วยตอร์ปิโดอีกลูกหนึ่ง เอาให้แบบ hardcore ไปเลยบึ้ม เนี่ยแหละไม่เหลือโบราณสถานแล้วก็ไม่เว้นกัน
Commanding officer
เยี่ยมยอดกระเทียมดองจริงอุ้ย ระเบิด <laughs> ระเบิดทำไมลอยได้เมื่อกี้แล้วมันก็หายไปเอง แปลกดีเหมือนกัน
Staging
จบสักที <sighs> แต่ว่ายังมีอีกหลายหลายที่นะที่เราต้องไปกัน
Guess it's time to
ยังมีอีกหลาย part ที่ติดตามชมกันนะฮะมาดูกันก่อน คราวนี้ถือว่าได้3ดาวนะ มันไม่ถึง5ดาวอ่ะมันเล่นยากมันตายเยอะตายบ่อยโอเคครับสำหรับ part นี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับพบกันใหม่ครับ part หน้าครับสวัสดีครับ